คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ให้ชมกันนะครับ เนื่องจากว่าระบบอุปกรณ์สวมใส่ภายในเกมนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอแบ่งอธิบายเป็นทีละส่วนละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่อง basic ก่อนเลยนะครับก็เรื่องการวิธีการใส่อุปกรณ์นะครับภายในเกม CounterSide นะครับตัวละครของเรา 1 ตัวเนี่ยจะสามารถใส่อุปกรณ์ได้สูงสุดทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ จะเป็นอาวุธ 1 ชิ้น ชุดป้องกัน 1 ชิ้น แล้วก็เครื่องประดับ 2 ชิ้นนะครับผมเครื่องประดับเนี่ยถ้าเป็นตัวละครที่ยังดาวไม่เต็มนะครับจะใส่ได้แค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับอันนี้ดาวยังไม่เต็มนะยังขาดอีกดาวหนึ่งนะครับอุปกรณ์มันก็เลยจะใส่ได้แค่ 3 ชิ้น แต่ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่ดาวเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะใส่อุปกรณ์ได้ 4 ชิ้น ก็คือเป็นเครื่องประดับชิ้นสุดท้ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเลือกอุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวละครนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ภายในเกมนี้เนี่ยมันมี stat แล้วก็มี option ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมก็จะไล่ไปทีละอย่างนะครับ เริ่มจากสิ่งแรกที่เราควรมองหาในอุปกรณ์กันก่อน อย่างแรกที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ก็คือเรื่อง set option นะครับผม ถ้าดูจากในรายละเอียดอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า set option ของอุปกรณ์เนี่ยจะอยู่ในด้านล่างสุดนะครับ เห็นไหมด้านล่างที่มีเขียนไว้ว่า attack 2/2 crit damage ประมาณนี้นะครับanti seize crit HP พวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยเรียกว่า set option นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใส่อุปกรณ์ที่มีเซตเดียวกันตามที่กำหนดเนี่ย เราก็จะได้ option เสริมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมถ้าใส่ครบ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะได้ค่าสถานะเพิ่มพลังโจมตี 10%เลยนะครับผม หรือว่ายกตัวอย่างอีกอันนึงเป็นอุปกรณ์ที่เป็น 4 เซตนะครับ ก็คือเป็น 4 ชิ้นในเซตเดียว ยกตัวอย่างเช่น Crit Damage นะครับ ก็ต้องใส่อุปกรณ์ถึง 4 ชิ้นเลยนะ ถึงจะทำงานนะครับ พวกอุปกรณ์ที่เป็นเซตที่มันใช้ 4 ชิ้นเนี่ย จะเป็น option ที่ค่อนข้างโหดนะครับ โดยจะมีหลักๆแล้วก็เป็นพวก Crit Damage Attack Speed แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของลด cooldown นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ เป็นลด cooldown นะครับ เจ้าลด cooldown อันนี้เนี่ยมันจะทำให้ skill ของเราเนี่ยสามารถวนกลับมาให้เราใช้งานได้ไวขึ้นนะครับ เซตนี้ก็เลยจะเป็นเซตที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็นเซต top ที่สุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ ใส่ได้ทุกตัวละครนะครับ โดยเฉพาะตัวละครที่ เน้นการใช้ skill บ่อยๆนะ สำหรับตัวละครที่เป็นพวกสาย ตัวละครอย่างพวกทหารนะครับ ที่อาจจะเป็น passive เยอะๆ หรือว่าตัวละครหุ่นยนต์ที่มันมี skill passive เยอะๆ ไม่ค่อยมี skill active เนี่ย เซตนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สักเท่าไหร่นะให้ใส่กับพวกตัวละครประเภทเคาน์เตอร์นะครับที่มี skill เยอะๆ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเซตอุปกรณ์นะครับเซตอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยไอ้พวกออปชันเซตพวกนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยรีเซ็ตเปลี่ยนได้นะครับก็คือให้เรามาที่ในหน้า Gear Tuning นะครับหรือว่าไปที่ในหมวด Workshop นะแล้วไปเมนู 3 ด้านล่างนะครับ Gear Tuning แล้วไปในออปชันขวาสุดตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเปลี่ยนเซตออปชันได้ ไอเทมที่ใช้ในการเปลี่ยนเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเงินจำนวน 270,000นะครับกับเซต binary นะไอเทมที่เป็นตั๋วทองอันนี้นะครับจะหาค่อนข้างยากนะไอเทมที่เอาไว้รีเซ็ตออปชันพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะรีเซ็ตออปชันให้กับอุปกรณ์เนี่ยควรจะรีเซ็ตอุปกรณ์ที่คุณคิดว่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับเช่นอุปกรณ์ PVP ที่เป็นสีทอง tier 6นะครับแบบนี้เราสามารถใช้งานได้ยาวเนาะเพราะฉะนั้น เซตแบบนี้ก็เหมาะที่จะรีนะครับส่วนเวลารีแล้วได้มันได้ออปชันอะไรบ้างนะมันขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันเป็นความ rare ระดับไหนนะครับถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์ SSR เนี่ยก็จะสุ่มได้ทุกออปชันเลยนะตั้งแต่ HP ยาวจนไปถึง Attack Speed เลยนะครับก็คือทุกออปชันภายในเกมนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปดูในส่วนของ อุปกรณ์ปกติละกันนะครับพวกอุปกรณ์เกรด normal นะเราก็จะรีเซ็ตออปชันได้แค่ 4 เซตเท่านั้นนะครับเช่นพลังโจมตี cri HP Defense เป็นออปชันหลักนะครับจะไม่มีพวกที่แบบโจมตีตัวละครบนภาคพื้นดินแรงขึ้นหรือว่าลด cooldown หรือพวก Attack Speed นะครับพวกออปชันขั้นสูงเนี่ยจะไม่มีอย่างที่บอกไปแนะนำว่าถ้าจะรีเนี่ยรีพวกอุปกรณ์ tier 6เกรดสีทองขึ้นไปนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องในส่วนของการเลือกออปชันรองนั่นเองนะถ้าเราดูสังเกตจากอุปกรณ์ของเรานะครับมันจะมีออปชันทั้งหมด3แถวเห็นไหมบนสุดสีเทาอันนี้นะครับจะเรียกว่าออปชันหลักซึ่งจะผูกกับตัวอุปกรณ์ตามชนิดนั้นๆนะเช่นอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีเป็นหลัก ส่วนพวกอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องป้องกันเนี่ยก็จะเน้นเพิ่มเลือดนะส่วนเครื่องประดับนะครับมันจะมีอุปกรณ์อยู่2แบบอุปกรณ์ที่เพิ่มความแม่นยำนะครับที่เพิ่มฮิตตรงนี้กับอุปกรณ์ที่เพิ่มหลบหลีกนั่นเองนะครับผมพวกค่าสถานะหลักพวกนี้ก็จะถูกล็อกไว้กับแต่ละอุปกรณ์เลยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นแถว2นะแถว2เนี่ยเราเรียกว่าเป็นออปชัน1นะครับออปชัน1พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นค่า stat หลักนะครับเช่นพวก HP โจมตี Critical พลังป้องกันพวกนี้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าแถวที่1เนี่ยมันสามารถรีเซ็ตได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นแถวที่3นะครับแถวที่3เนี่ยจะคล้ายๆกับแถวที่1แต่ว่าจะมี option ที่เพิ่มมากขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะสามารถพบเห็นได้ในอุปกรณ์ที่ระดับ SR ขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอุปกรณ์เกรด normal ใช่ไหมมันมีแค่2แถวอุปกรณ์เกรด rare เนี่ยสีฟ้านะครับก็มีแค่2แถวแต่พอเป็นเกรดSR ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมี3แถวแล้วเห็นไหม SSR ก็มี3แถวแล้วนะครับเจ้าแถวที่3เนี่ยก็สามารถรีเซ็ตได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการรีเซ็ตออปชันนะครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับพวกออปชันพวกนี้เรายังสามารถรีเซ็ตหรือเพิ่มค่า status ให้มันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูสักนิดหนึ่งละกันเนาะกดเข้ามาในตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็กดปุ่มเพิ่มค่าหรือเปิดปุ่ม enchant ตีบวกตรงนี้นะครับผม เมนูแรกนะครับเลื่อนลงมาตรง Gear Tuning ตรงนี้นะเมนูแรกนะครับ Precision อันเนี้ยคือเป็นการเพิ่มสถานะของเจ้า Status Option เสริมนะครับเนี่ยตรงนี้มันบอกว่าตอนนี้ Option เราอยู่ที่ 88% นะยังไม่เต็มร้อยนะสามารถเพิ่มได้นะครับคล้ายๆกับการที่เราเอาตัวละครไปกินใน ห้องแลบนั่นเองที่ทำให้เพิ่มสถานะของตัวละครได้นะครับเจ้าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถเพิ่มค่าสถานะออปชันให้ เพิ่มขึ้นจนสูงสุดได้นะครับและเช่นเดียวกันเจ้า stat พวกนี้ยังสามารถรีเซ็ตเปลี่ยนได้ด้วยนะสมมุติว่าผมไม่อยากได้ค่าฮิตนะครับไม่อยากได้ค่าแม่นยำเนี่ยผมก็สามารถกดมาดูใน Option List ตรงนี้ได้นะว่ามันมีสามารถสุ่มได้ Option อะไรได้บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นค่า Critical ค่า Defense ค่าหลบหลีกค่าแม่นยำ ส่วนแถวที่ 2 ตรงนี้ก็สามารถรีได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมี Option บอกอยู่ตรงว่ารีเราจะได้อะไรบ้างนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะว่าค่า status สูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าคุณรีออกมาแล้วได้ 4.5 อย่างเงี้ยคุณก็เอาไปตีบวกเสริมในโหมดแรกนะครับเอาไปเพิ่มให้มัน 100% ได้นะครับผมเดี๋ยวผม รีให้ดูสักนิดหนึ่งละกันเนาะจะได้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับไอเทมที่ใช้ในการรีเนี่ยก็จะใช้เป็นใบสีฟ้านะครับใบคิ้วสีฟ้าอันนี้แล้วก็เงินนะวิธีการเลือกนะครับเราก็เลือกออปชันที่เราอยากรีเนาะแล้วก็กด change ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาบอกว่าค่าสถานะต่อไปจะเป็นอะไร ถ้าสมมุติว่าคุณพอใจกับค่าสถานะตรงนี้ผมได้ critical บวก 45 มาใช่ไหมผมก็กด confirm นะครับปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาถามว่าคุณจะ ยืนยันในการเปลี่ยนค่าสถานะนี้หรือเปล่านะถ้าเรายืนยันก็จะเปลี่ยนสถานะถาวรไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ยืนยันเนี่ยเราก็จะสามารถรีเซ็ตใหม่ได้โดยที่เก็บค่าสถานะเดิมเอาไว้ได้นะครับ ส่วนวิธีการตีบวกก็ง่ายๆเลยนะก็เข้ามาที่ด้านหน้าตรงนี้แล้วก็กดตีบวกไปเลยนะครับไอเทมมันจะใช้ชิ้นเดียวกันนะแต่แค่มันจะใช้จำนวนไม่เท่ากันเฉยๆครับอันนี้ก็ตีบวกเพิ่มขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นให้นะครับแล้วก็บวกให้ 100% ไปเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมบวกให้ 100% ไปเลยแล้วกันเพราะออปชันมันค่อนข้างดีครับ เนี่ยใช้ของค่อนข้างเยอะนะ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ส่วนเรื่อง option อะไรที่เราควรมองหาบ้างนะ ออปชันหลักๆที่เราควรมองหานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของออปชันที่1เนี่ยก็อาจจะเน้นในเรื่องของ Critical เป็นหลักนะครับ ค่าพลังโจมตีค่า Critical นะสำหรับพวกตัวละครสาย damage นะครับ ส่วนพวกตัวละครสายหลบหลีกหรือสายป้องกันเนี่ยก็อาจจะเน้นค่าพลังป้องกันหรือค่าหลบหลีกก็ได้ ส่วนออปชันแถวที่2นะครับ มันก็จะมีเน้น stat ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ คิดว่าเป็นการตีตัวละครบนภาคพื้นดินแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวละครบนภาคพื้นดินเนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็น 90% ของเกมนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวละครที่เดินบนพื้นทุกตัวเนี่ยนับเป็นตัวละครภาคพื้นดินทั้งหมดนะ ถ้าเกิดเราไปเอาพวก ตีตัว Defense หรือตัว Sniper Striker หรือ Ranger เนี้ยที่แบบ sub ย่อยลงไปอีกนะครับ มันก็จะเจาะจงลงไปเพิ่ม แต่ว่าค่าสถานะหรือค่า damage ที่มันได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็เท่ากันนะครับ มันก็คือ 9%เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแบบครอบคลุมไปเลยนะครับ ก็คือตีพวกตัวบนพื้นแรงขึ้นไปเลยนะ หรือว่าตัวไหนที่มีการโจมตีการันตีว่าจะตี critical แน่นอน อย่างเช่นเซียวหลินเนี่ย ก็อาจจะมองเอาเป็นค่า cri damage ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ออปชันรองที่เรามองหา ก็มันขึ้นอยู่ว่าตัวละครตัวนั้นเน้น stat อะไรเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคุณก็รีหา stat ตามที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับตัวละครของคุณละกัน ตอนนี้ผมยังไม่ลงลึกว่าตัวละครตัวไหนควรใช้ stat อะไรนะครับ แค่บอกไว้คร่าวๆว่ามัน เรื่องการรีออปชันอะไรพวกนี้มันทำอะไรได้บ้าง มันทำงานยังไงนะครับ และส่วนสุดท้ายที่ผมจะขอพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของความ rare กับ tier อุปกรณ์นะครับ เราเริ่มกันที่ tier อุปกรณ์ก่อนละกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ basic และง่ายที่สุดนะครับในภาพนี้นะครับก็จะเห็นกันง่าย ๆเลยเนาะเรื่อง tier อุปกรณ์นะครับ หลักๆที่มันต่างกันก็คือค่า status หลักนะครับผมเนี่ย tier อุปกรณ์พวกนี้อย่างเช่น อุปกรณ์สีทอง tier 4นะครับเป็นอาวุธเช่นเดียวกันเลยนะ ก็จะบวกค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 84 เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าขึ้นมาเป็น tier 5เนี่ยก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตี 101 นะครับ ยิ่ง tier สูงเนี่ยค่า status ก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น status รอง status หลักนะครับ ก็จะจำนวน cap ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน เราไปในหน้าการ reset option นะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์ tier 4นะครับ ค่า status หลักจะอยู่ที่ cap สูงสุดที่ 42 ใช่ไหม หรือว่า 7.5%แถวนี้นะครับ แล้วสมมุติว่าเราไปดูดาบ tier 5นะ ในส่วนของดาบ tier 5นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าค่า status มันจะขึ้นจาก 42 มาเป็น 48 แล้วก็เปอร์เซ็นต์พวกนี้ก็จะขึ้นมาเป็น 9%นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ tier นะครับ ยิ่ง tier สูงค่า status ก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับผม เช่นเดียวกับความ rare นะ ความ rare เนี่ยผมก็ได้มีบอกไปแล้วเนาะ ยิ่งความ rare สูง ออปชันแถวพวกนี้ก็จะยิ่งมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเพิ่มค่า status ขึ้นไปอีกนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆนะครับ สมมุติว่า ดาบเล่มนี้เป็นดาบ tier 2เกรด normal ใช่ไหมคุณจะเห็นว่าค่า attack มันอยู่ที่ 36 เท่านั้น แต่ถ้าพอมาดู tier 2ที่เป็นอาวุธชิ้นเดียวกัน แต่ว่าเป็นเกรด rare นะครับ ค่า status ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ถึงมันจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะแต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นนะครับผม ก็สรุปง่ายๆนะครับ คือความ rare ของอุปกรณ์เนี่ย นอกจากจะเพิ่มออปชันรองจำนวนออปชันรองแล้วเนี่ย ก็ยังเพิ่มค่า status ขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็เรื่อง tier อุปกรณ์เนี่ยก็จะเน้นเพิ่มค่า status อย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับพวกออปชันนะครับ ไม่เกี่ยวกับจำนวนแถวของออปชันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาตามลำดับความสำคัญนะครับ เราก็อาจจะมองในเรื่องของความ rare ก่อน แล้วค่อยมองเรื่อง tier ของอุปกรณ์นะ ถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์ tier 6แล้ว นะครับ แล้วก็ แต่มันเป็น normal อย่างเงี้ย tier 5 normal นะครับ เราอาจจะเลือกใส่เป็น tier 3 SR หรือ SSR ดีกว่า เพราะว่ามันมีค่า status ที่ด้านล่างที่มันสูงกว่านะครับ ที่แบบมีออปชันเยอะกว่าประมาณนี้นะครับผมและนั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดภายในคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ